เด็กชายคนหนึ่งเคยเก็บขวดประทังชีวิตแต่เพียงเพราะเขาช่วยหญิงชราคนหนึ่งโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนโลกทั้งใบของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล จากน้ำใจเล็กๆกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ปลุกทั้งประเทศให้เชื่อในพลังของความดีอีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของต้นกล้าเด็กที่ไม่มีอะไรเลยแต่กลับทิ้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ให้โลกความดีที่ไม่มีวันตาย กลางคืนหนึ่งในกรุงเทพเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆเด็กชายวัยสิบสองชื่อต้นกล้าเดินเท้าเปล่ากลับบ้านหลังจากเก็บขวดขายตามถนน เขาอาศัยอยู่กับยายในเพิงเล็กๆริมคลองความยากจนทำให้เขาโตเกินวัยแต่หัวใจของเขายังอ่อนโยนเสมอ คืนนั้นขณะที่เขากำลังมองหาขวดแถวถนนใหญ่รถยนต์สีดำคันหรูแล่นผ่านมาอย่างรวดเร็วก่อนจะเสียหลักชนเข้ากับเสาไฟเสียงดังลั่นต้นกล้าสะดุ้งสุดตัวเขารีบวิ่งเข้าไปดูโดยไม่คิดถึงอันตรายเห็นหญิงวัยกลางคนอยู่ในรถเลือดไหลจากหน้าผากเธอหมดสติ ต้นกล้าตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ถนนเปลี่ยวไม่มีใครได้ยินเขาตัดสินใจเปิดประตูรถที่ติดแน่นพยายามดึงหญิงคนนั้นออกมามือของเขาสั่นแต่เขาไม่ยอมแพ้สุดท้ายเขาสามารถพาเธอออกมาได้ก่อนที่ควันจากเครื่องยนต์จะลอยคลุ้งเต็มถนน เขาพาหญิงคนนั้นไปขอความช่วยเหลือที่ร้านขายของใกล้ๆและเรียกรถพยาบาลมาทันเวลาหมอและพยาบาลพาเธอไปโรงพยาบาลต้นกล้ายืนอยู่ข้างนอกเสื้อผ้าเปียกโชกเขาแค่ยิ้มบางๆรู้สึกโล่งใจที่ช่วยเธอได้แล้วก็เดินกลับบ้านอย่างเงียบๆวันต่อมาเขาตื่นแต่เช้าไปขายของเก่าตามปกติยายของเขาป่วยไอแห้งๆไม่หยุดเขาฝันเสมอว่าจะมีเงินพายายไปรักษาในโรงพยาบาลดีๆแต่ในความเป็นจริงเงินที่เก็บได้แต่ละวันแทบไม่พอข้าวสองมื้อ อีกด้านหนึ่งหญิงที่เขาช่วยไว้ชื่อคุณหญิงสิรินเธอคือเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในกรุงเทพเมื่อฟื้นขึ้นในโรงพยาบาลเธอถามหาคนที่ช่วยชีวิตแต่ไม่มีใครรู้จักชื่อมีเพียงพยาบาลที่บอกว่าเป็นเด็กชายขายของเก่า เธอรู้สึกซาบซึ้งในใจและสั่งให้ลูกน้องช่วยตามหาเด็กคนนั้นแต่ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีวี่แววต้นกล้ายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิมไม่รู้เลยว่าคนที่เขาช่วยไว้คือเศรษฐีใหญ่ระดับประเทศ หลายสัปดาห์ต่อมาขณะที่ต้นกล้ากำลังเก็บขวดอยู่หน้าห้างสรรพสินค้ารถสีดำคันหรูแล่นมาจอดเขาไม่ทันสังเกตจนเสียงเรียกดังขึ้นหนูคือเด็กที่ช่วยชีวิตฉันใช่ไหม ต้นกล้าหันไปเห็นหญิงแต่งตัวเรียบหรูใบหน้าคุ้นๆนั่นคือคนที่เขาช่วยไว้เขารีบยกมือไหว้ครับผมแค่ทำตามที่ควรทำเขายิ้มอย่างจริงใจ คุณหญิงสิรินมองเด็กชายตรงหน้าเสื้อผ้าขาดรองเท้าเก่าแต่สายตากลับเปี่ยมด้วยความอบอุ่นเธอรู้สึกบางอย่างในใจที่เกินกว่าคำว่าขอบคุณมานี่สิลูกฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย วันนั้นเธอพาต้นกล้าไปกินข้าวในร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เด็กชายเคยนั่งเก้าอี้นุ่มมีกลิ่นหอมของอาหารฟุ้งไปทั่วเขาเกรงและไม่กล้าหยิบช้อนแต่คุณหญิงกลับยิ้มกินเถอะลูกคนกล้าทำความดีสมควรได้รับสิ่งดีๆ เธอฟังเรื่องราวชีวิตของเขายายป่วยบ้านพังไม่มีเงินเรียนหนังสือหัวใจของหญิงผู้มั่งคั่งสั่นไหวเธอจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเธอก็เคยลำบากมาก่อนก่อนที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยน้ำตาและแรงกาย หลังจากวันนั้นเธอไปเยี่ยมยายของต้นกล้าเธอมองรอบบ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยรูฝนรั่วน้ำตาเธอคลอหนูต้นกล้าตั้งแต่วันนี้ยายของหนูจะได้รักษาที่โรงพยาบาลดีๆนะลูก ต้นกล้านิ่งไปก่อนจะยกมือไหว้ซ้ำๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณหญิง เธอยิ้มไม่ต้องเรียกว่าคุณหญิงเรียกฉันว่าคุณป้าได้ไหมลูก จากวันนั้นชีวิตของต้นกล้าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาได้เรียนหนังสือได้อยู่ในบ้านหลังใหม่ยายของเขาหายป่วยส่วนคุณหญิงซิรินก็มักจะมาหาเขาเสมอเหมือนมีสายสัมพันธ์บางอย่างที่มองไม่เห็นผูกไว้ระหว่างสองหัวใจหัวใจของเด็กน้อยผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและหัวใจของผู้ใหญ่ที่รู้คุณค่าของความดี ทุกเช้าที่ต้นกล้าไปโรงเรียนเขาจะหันไปมองท้องฟ้าแล้วยิ้มเบาๆขอบคุณฟ้าที่ให้ผมได้ช่วยเธอวันนั้น คุณหญิงซิรินก็เช่นกันทุกครั้งที่มองเด็กชายคนนี้เธอรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิตไม่ใช่เงินทองแต่คือหัวใจบริสุทธิ์ของคนที่ไม่เคยหยุดเชื่อในความดี เสียงหัวเราะของต้นกล้าและยายดังก้องในบ้านหลังใหม่คุณหญิงซิรินมองภาพนั้นด้วยน้ำตาแห่งความสุข เธอรู้ดีว่าวันนั้นที่รถชนไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันคือพรหมลิขิตที่ทำให้เธอได้พบกับเด็กชายผู้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หลายปีผ่านไปต้นกล้าเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆเขาเรียนเก่งขยันและมุ่งมั่นตามคำสอนของคุณหญิงซิรินเขาไม่ได้ลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหนยังคงช่วยเหลือคนยากจนในชุมชนเก่าเสมอและทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะไปเยี่ยมหลุมศพของยายจุดธูปแล้วพูดเบาๆว่ายายครับต้นกล้าได้ทำตามที่ยายเคยฝันไว้แล้วนะ วันหนึ่งคุณหญิงซิรินเรียกต้นกล้ามาที่บ้านใหญ่เธอนั่งอยู่ในสวนใบหน้าซีดลงกว่าก่อนแต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิมต้นกล้าป้าอาจจะอยู่ได้ไม่นานแล้วนะลูกเสียงเธอสั่น ต้นกล้าสะอึกดวงตาแดงอย่าพูดแบบนั้นสิครับป้ายังต้องอยู่ดูผมเรียนจบดูผมทำงานก่อน คุณหญิงยิ้มอ่อนพลางจับมือเขาไว้ป้าภูมิใจในตัวหนูมากตอนที่ป้าไม่มีใครป้าได้เจอเด็กชายคนหนึ่งที่ยื่นมือมาช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนป้ารู้สึกเหมือนฟ้าให้ของขวัญชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิต ต้นกล้านิ่งน้ำตาไหลผมต่างหากที่ต้องขอบคุณป้าถ้าไม่มีป้าผมคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ คุณหญิงซิรินยื่นเอกสารซองหนึ่งให้นี่คือพินัยกรรมป้าอยากให้หนูดูแลมูลนิธิของป้าช่วยเหลือเด็กยากจนแบบที่หนูเคยเป็นป้าเชื่อว่าหนูจะทำได้ดี เขาไม่พูดอะไรเพียงแต่ก้มลงกราบแทบเท้าเธอน้ำตาไหลหยดลงบนมือหญิงผู้เคยรวยที่สุดในกรุงเทพแต่ตอนนี้กลับเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่นานหลังจากนั้นคุณหญิงซิรินก็จากไปอย่างสงบต้นกล้ายืนมองภาพเธอในกรอบรูปด้วยหัวใจที่ปวดร้าวแต่ในแววตาเต็มไปด้วยสัญญาสัญญาว่าจะสานต่อความดี หลายปีต่อมาเขากลายเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิซิรินเพื่อเด็กยากไร้ชื่อที่เขาตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตเขาเขามักพูดกับเด็กๆที่มูลนิธิว่าอย่าหยุดเชื่อในความดีนะลูกวันหนึ่งฟ้าอาจตอบแทนเราในแบบที่ไม่คาดคิด เด็กๆฟังอย่างตั้งใจและมองเขาด้วยแววตาชื่นชมเพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าชายหนุ่มใจดีตรงหน้านี้เคยเป็นเพียงเด็กเก็บขวดที่ไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ เย็นวันหนึ่งหลังจากเสร็จงานต้นกล้านั่งมองท้องฟ้ายามพระอาทิตย์ตกลมพัดกลิ่นดอกไม้จากสวนที่คุณหญิงเคยปลูกเขายิ้มเบาๆป้าครับผมทำได้แล้วนะ แสงอาทิตย์ส่องกระทบรูปถ่ายเก่าที่ตั้งอยู่ตรงโต๊ะรูปเด็กชายตัวเล็กกับหญิงผู้สูงศักดิ์ยืนเคียงกันพร้อมรอยยิ้ม และในความเงียบของสวนเสียงลมแผ่วเบาราวกับคำตอบจากฟ้า ต้นกล้าป้าภูมิใจในหนูที่สุดแล้วลูก น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้มเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้งและพูดเบาๆว่า ชีวิตผมเปลี่ยนเพราะวันนั้นวันที่ผมเลือกทำความดีโดยไม่รู้เลยว่าความดีเล็กๆนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เสียงเด็กๆในมูลนิธิวิ่งเล่นหัวเราะดังอยู่ข้างหลังเขาหันไปยิ้มพลางคิดในใจ บางที คนที่จนที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่มีเงิน แต่คือคนที่ไม่มีหัวใจให้ผู้อื่น และต้นกล้าก็สัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมดเพื่อส่งต่อความดีที่หญิงคนนั้นมอบให้ ไม่ใช่ด้วยทรัพย์สมบัติแต่ด้วย หัวใจ เพราะบางครั้ง ปาฏิหาริย์เริ่มต้นจากเพียงการเลือกช่วยใครสักคน หลายเดือนผ่านไปหลังจากต้นกล้าเปิดมูลนิธิซิรินเพื่อเด็กยากไร้ ข่าวเรื่องราวของเขาเริ่มถูกพูดถึงในสื่อทั่วประเทศ จากเด็กเก็บขวดสู่ชายผู้สร้างโอกาสให้คนอื่นเรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนลุกขึ้นมาทำความดี วันหนึ่งสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งติดต่อมาขอสัมภาษณ์เขาในรายการพิเศษชื่อว่า แรงบันดาลใจจากหัวใจไทย พิธีกรถามเขาว่า คุณต้นกล้าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณยังคงเชื่อในความดีทั้งที่ชีวิตเคยลำบากมากขนาดนั้น ต้นกล้ายิ้มอ่อนสายตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะผมเคยได้รับความดีจากคนที่ผมไม่เคยคาดคิดครับ คนที่ผมช่วยโดยไม่รู้ว่าเธอคือเศรษฐีใหญ่ แต่เธอกลับมอบชีวิตใหม่ให้ผมนั่นทำให้ผมเชื่อว่าความดีเล็กๆ สามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ทั้งสตูดิโอเงียบงันหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ภาพของชายหนุ่มผู้เคยยากจน แต่วันนี้นั่งพูดด้วยรอยยิ้มแห่งความภูมิใจกลายเป็นภาพที่ไม่มีใครลืม หลังจากรายการออกอากาศมูลนิธิของต้นกล้าได้รับการสนับสนุนจากหลายองค์กรมีเด็กๆได้รับทุนการศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นร้อยชีวิต เขามักจะบอกกับทีมงานเสมอว่า อย่าลืมว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เงิน แต่ต้องการความหวังต้องการให้ใครสักคนเชื่อว่าเขาทำได้ค่ำคืนหนึ่งเขาเดินกลับมาที่บ้านหลังเล็กๆที่สร้างอยู่หลังมูลนิธิ เขาเปิดประตูเข้าไปเห็นรูปของคุณหญิงซิรินที่ตั้งอยู่บนโต๊ะพร้อมช่อดอกกล้วยไหมที่เขาเปลี่ยนให้ใหม่ทุกสัปดาห์ เขานั่งลงตรงหน้าแล้วพูดเบาๆ ป้าครับ ถ้าป้ายังอยู่ป้าคงยิ้มใช่ไหม สายลมพัดเบาๆใบไม้ไหวราวกับคำตอบจากใครบางคนต้นกล้าเงยหน้ามองฟ้ายิ้มพร้อมน้ำตา ผมคิดถึงป้านะครับ แต่ผมจะไม่หยุดผมจะทำให้เด็กๆเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีกว่าผม ในคืนนั้นเขาเปิดลิ้นชักเก่าที่คุณหญิงเคยให้ไว้ ข้างในมีจดหมายฉบับหนึ่งที่เธอเขียนก่อนเสียชีวิต ถึงต้นกล้า ถ้าวันนี้หนูได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าป้าคงไม่ได้อยู่ข้างๆหนูแล้ว แต่ป้าอยากให้รู้ว่าหนูคือคนที่ทำให้ป้าเชื่อในคำว่าความดีอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะเป็นคนดี เพราะในโลกที่โหดร้ายคนดีคือแสงเดียวที่ยังส่องทางอยู่เสมอ รักและภูมิใจในตัวหนูเสมอ ซีริน น้ำตาของต้นกล้าไหลอาบแก้มเขากำจดหมายนั้นแน่นและเงยหน้าขึ้นยิ้ม ผมสัญญาครับป้า ผมจะเป็นแสงนั้นให้คนอื่นเหมือนที่ป้าเคยเป็นแสงให้ผม รุ่งเช้าเขาตื่นขึ้นมาด้วยพลังใหม่ เขาไปโรงเรียนที่มูลนิธิสร้างขึ้นสำหรับเด็กยากจนเด็กๆวิ่งเข้ามากอดเขา ครูต้นกล้า วันนี้หนูวาดรูปป้าให้ค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งยื่นภาพวาดให้เป็นภาพคุณหญิงซิรินยืนอยู่ข้างชายหนุ่มในชุดสูท เขามองภาพนั้นอยู่นานก่อนจะหัวเราะเบาๆ ขอบคุณนะลูก ภาพนี้สวยมาก ในขณะเดียวกันเสียงเพลงเด็กๆดังทั่วสนามมูลนิธิ เขามองรอยยิ้มของพวกเขาแล้วเข้าใจทันทีว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีมากที่สุดแต่คือ การได้ให้จากหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก ตกเย็นเขาเดินกลับไปยังสวนเดิมที่คุณหญิงเคยนั่งสายลมอ่อนๆพัดผ่านกลิ่นดอกกล้วยไหมที่เธอเคยปลูกไว้เขานั่งลงหลับตาแล้วพูดเบาๆว่า ฟ้าครับขอบคุณที่ให้ผมเจอเธอวันนั้น เพราะจากวันนั้นชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีกเลย ภาพดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างงดงามสะท้อนเงาชายหนุ่มที่นั่งอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้เขายิ้มให้กับความทรงจำที่ไม่มีวันเลือน และในความเงียบนั้นเสียงหนึ่งดังแผ่วๆในใจของเขา ต้นกล้า เธอทำได้ดีแล้วลูก หลายปีต่อมามูลนิธิซิรินเพื่อเด็กยากไร้ขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในองค์กรการกุศลที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศต้นกล้าในวัยสามสิบกว่ากลายเป็นบุคคลที่ผู้คนทั้งประเทศรู้จักในชื่อชายผู้ให้แสงสว่างแก่หัวใจ แต่ถึงจะได้รับเกียรติและคำชื่นชมมากมายเขากลับยังใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิมกินข้าวกับเด็กๆนั่งพื้นเดียวกันพูดคุยกับคนในชุมชนโดยไม่ถือตัวทุกครั้งที่สื่อมวลชนถามถึงแรงบันดาลใจเขาจะพูดเพียงประโยคเดียวว่า เพราะผมเคยได้รับความเมตตาโดยไม่คาดคิดผมเลยอยากส่งต่อมันให้คนอื่นเหมือนกันครับ ค่ำวันหนึ่งเขาเดินทางกลับไปยังชุมชนเก่าริมคลองสถานที่ที่เขาเคยวิ่งเล่นตอนเด็กที่นั่นกลายเป็นพื้นที่ที่ทางมูลนิธิของเขากำลังสร้างโรงเรียนต้นกล้าแห่งแรกโรงเรียนสำหรับเด็กยากจนที่อยากเรียนแต่ไม่มีโอกาส เสียงเครื่องจักรเงียบลงเมื่อเขามาถึงเด็กๆในชุมชนวิ่งเข้ามาหาพี่ต้นกล้ามาแล้วเขาหัวเราะยกมือลูบหัวเด็กๆแล้วนั่งลงมองคลองที่เคยขุ่นมัวตอนนี้น้ำใสขึ้นเพราะโครงการชุมชนที่เขาสนับสนุน ทุกอย่างเริ่มจากตรงนี้เขาพูดกับตัวเองเบาๆในคืนนั้นเขาเดินไปที่บ้านเก่าที่เคยอยู่กับยายมันถูกปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความดีสถานที่เล็กๆที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเด็กชายผู้ไม่ยอมแพ้เขาเดินเข้าไปเงียบๆมองภาพถ่ายเก่าภาพยายภาพคุณหญิงซิรินภาพเขาตอนเป็นเด็กที่ยิ้มทั้งที่เสื้อขาด น้ำตาไหลอย่างเงียบงันยายครับป้าครับผมทำได้จริงๆขณะนั้นมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากข้างหลังเป็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเรียบๆถือช่อดอกกล้วยไม้สีขาวมาให้เธอชื่อเมธาวีครูสาวที่ทำงานอาสากับมูลนิธิของเขา เด็กๆฝากให้ฉันเอาดอกไม้มาให้เขาพวกเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันที่คุณต้นกล้าเปิดมูลนิธิ เขารับดอกไม้ยิ้มอบอุ่นขอบคุณนะครับกล้วยไหมป้าเคยชอบดอกนี้มาก เมธาวียิ้มตอบฉันเชื่อว่าถ้าคุณหญิงซิรินยังอยู่เธอคงภูมิใจในตัวคุณมากแน่ๆต้นกล้ามองออกไปนอกหน้าต่างมองแสงไฟยามค่ำที่สะท้อนลงผิวน้ำคลองผมไม่รู้ว่าผมคู่ควรหรือเปล่าแต่ทุกอย่างที่ผมทำมันมาจากสิ่งที่เธอสอนไว้ความดีไม่ต้องรอให้รวยก่อนถึงจะทำได้ ทั้งคู่ยืนเงียบอยู่สักพักลมเย็นพัดผ่านกลิ่นดอกกล้วยไม้ลอยอบอวลอยู่ในอากาศ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนโรงเรียนต้นกล้าก็เปิดอย่างเป็นทางการเสียงหัวเราะของเด็กๆก้องไปทั่วสนามต้นกล้ายืนอยู่ตรงหน้าเสาธงยกมือไหว้รูปถ่ายของคุณหญิงซิรินที่ติดอยู่บนแผ่นป้ายเขากล่าวในพิธีเปิดว่า ผมเคยเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนวันนี้ผมอยากให้ที่นี่เป็นที่ที่ไม่มีใครต้องรู้สึกแบบนั้นอีก เสียงปรบมือดังก้องน้ำตาหลายคนไหลโดยไม่รู้ตัว เมื่อพิธีจบเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาดึงชายเสื้อเขาพี่ต้นกล้าหนูอยากเป็นเหมือนพี่ตอนโตได้ไหมครับ ต้นกล้ามองเด็กคนนั้นด้วยสายตาอบอุ่นได้สิลูกแค่เชื่อในความดีแล้วทำมันด้วยใจวันหนึ่งหนูก็จะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้เหมือนกัน เด็กชายยิ้มกว้างต้นกล้าก็ยิ้มกลับเขามองขึ้นฟ้าอีกครั้งแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านกลีบดอกกล้วยไหมที่ปลิวตามลม ป้าครับยายครับเขาพูดเบาๆผมไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วทุกสิ่งที่ป้าสร้างไว้ยังเติบโตอยู่ในหัวใจของคนอีกมากมาย ภาพสุดท้ายของวันนั้นคือชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของเด็กๆล้อมรอบด้วยดอกกล้วยไหมสีขาวที่บานสะพรั่งทั่วโรงเรียน รอยยิ้มของเขาอบอุ่นเหมือนรอยยิ้มของเด็กชายเก็บขวดในวันนั้นไม่มีผิด เพียงแต่วันนี้เขาไม่ใช่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไป แต่เป็นแสงแห่งความหวัง ให้กับหัวใจนับพันทั่วประเทศ หลายปีต่อมาโรงเรียนต้นกล้าได้ขยายสาขาออกไปทั่วประเทศเด็กยากจนหลายพันคนได้รับโอกาสเรียนหนังสือได้อาหารได้ที่พักและได้ความหวังสิ่งที่ครั้งหนึ่งต้นกล้าเคยขาด แต่ในทุกความสำเร็จเขายังคงเป็นคนเดิมที่ถ่อมตัวไม่ชอบออกสื่อไม่รับตำแหน่งทางการเมืองแม้จะมีคนชวนหลายครั้งเขามักพูดเพียงว่า ผมไม่อยากเป็นคนดังครับผมแค่อยากให้ความดีดังแทนผม ค่ำคืนหนึ่งหลังงานครบรอบสิบปีของมูลนิธิต้นกล้านั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยรูปเด็กๆที่เขาเคยช่วยเขามองรูปหนึ่งเป็นพิเศษรูปเด็กชายตัวเล็กในชุดนักเรียนยิ้มกว้างคล้ายตัวเขาในวัยเยาว์ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆก๊อกก๊อก ต้นกล้าหันไปเห็นชายวัยกลางคนแต่งตัวมิดชิดก้มหน้าเดินเข้ามาขอโทษครับผมมาสมัครเป็นคนดูแลสวนของมูลนิธิผมเพิ่งออกจากคุกครับ ต้นกล้านิ่งเขาเห็นในแววตาของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัวเขายิ้มบางๆชื่ออะไรครับ ผมชื่อสิงห์ครับผมเคยทำผิดแต่ตอนนี้อยากเริ่มต้นใหม่ ต้นกล้าลุกขึ้นจับมือชายคนนั้นแน่นที่นี่เราไม่ถามอดีตเราดูแค่ว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหนในวันนี้ ชายคนนั้นน้ำตาคลอก้มลงกราบแทบเท้าของต้นกล้าเขาพูดเสียงสั่นผมไม่คิดว่าจะยังมีคนเชื่อในผม ต้นกล้ายิ้มผมเคยถูกคนมองแบบนั้นเหมือนกันครับ หลายเดือนต่อมาสิงห์กลายเป็นคนสวนที่ซื่อสัตย์และทำงานหนักเขามักบอกกับเด็กๆว่าอย่ากลัวจะเริ่มต้นใหม่เพราะทุกคนมีโอกาสที่สองเสมอ วันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งชื่อฟ้าใสเด็กกำพร้าที่มูลนิธิรับเลี้ยงไว้ได้มาหาต้นกล้าเขามองชายหนุ่มตรงหน้าอย่างชื่นชมพี่ต้นกล้าหนูอยากเป็นเหมือนที่อยากช่วยคนอื่นแบบนี้บ้าง ต้นกล้าหัวเราะเบาๆหนูรู้ไหมพี่ก็เคยพูดแบบนี้กับยายตอนเด็กๆแต่พี่ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งคำพูดนั้นจะเปลี่ยนชีวิตพี่ไปทั้งชีวิต เด็กชายถามต่อและพี่เคยเสียใจไหมครับที่ต้องเหนื่อยช่วยคนอื่นตลอด ต้นกล้ามองท้องฟ้ายามเย็นแล้วยิ้มไม่เลยลูกเพราะทุกครั้งที่พี่ช่วยใครพี่รู้สึกเหมือนได้ช่วยตัวเองในอดีตอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่กี่ปีมูลนิธิของต้นกล้าได้รับจดหมายเชิญจากสำนักพระราชวังให้เขาเข้ารับเครื่องคร่งราชอิสริยาภรณ์ในฐานะผู้สร้างประโยชน์ให้แผ่นดิน วันที่เขาเข้ารับรางวัลทั้งห้องประชุมเงียบงันเขากล่าวเพียงประโยคเดียว ผมขออุทิศรางวัลนี้ให้กับคุณหญิงซิรินผู้หญิงที่เปลี่ยนเด็กเก็บขวดให้กลายเป็นคนที่รู้คุณค่าของหัวใจมนุษย์ เสียงปรบมือดังก้องทั่วห้องน้ำตาหลายคนไหลไม่หยุด หลังจากนั้นไม่นานต้นกล้าเดินกลับไปยังสวนเดิมที่คุณหญิงเคยชอบเขานั่งลงใต้ต้นกล้วยไหมสีขาวที่เธอปลูกไว้ตั้งแต่วันแรกมือเขาถือจดหมายเก่าๆที่เริ่มเหลืองกรอบจดหมายของเธอ ป้าครับ เขาพูดเสียงเบาสิบปีแล้วนะที่ผมสานต่อสิ่งที่ป้าเริ่มไว้ผมยังจำคำของป้าได้ทุกคำความดีไม่ต้องรอให้รวยก่อนถึงจะทำได้ สายลมอ่อนๆพัดกลีบดอกกล้วยไหมปลิวลงบนฝ่ามือของเขาแสงแดดยามเย็นส่องกระทบเหมือนประกายทองบนกลีบดอกไม้ ต้นกล้ายิ้มน้ำตาไหลช้าๆผมทำได้แล้วครับป้าและผมจะไม่หยุดจนกว่าความดีจะเติบโตไปทั่วแผ่นดินนี้ เสียงเด็กๆจากโรงเรียนดังมาจากอีกฟากหนึ่ง ครูต้นกล้ามาดูพวกหนูปลูกกล้วยไหมสิคะ เขาหัวเราะยืนขึ้นแล้วพูดเบาๆป้าครับต้นกล้าที่ป้าปลูกไว้โตเต็มที่แล้วครับ สิบห้าปีผ่านไป ชื่อของต้นกล้ากลายเป็นตำนานในแวดวงการสังคมและการศึกษาเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ก่อตั้งมูลนิธิซีรินเพื่อเด็กยากไร้อีกต่อไปแต่เป็นแรงบันดาลใจของชาติชายผู้พิสูจน์ว่าคนธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แต่เวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเขาเริ่มแก่ขึ้นผมเริ่มซามขาวแต่รอยยิ้มยังเหมือนเดิม วันหนึ่งเขาเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อเยี่ยมสาขาใหม่ของโรงเรียนต้นกล้าระหว่างทางรถของเขาเสียเขาจึงเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่นั่นเขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทางถือหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งอ่านอย่างตั้งใจ ต้นกล้าเข้าไปนั่งใกล้ๆอ่านอะไรอยู่ครับหนู เด็กชายเงยหน้ามองยิ้มกว้างหนูอ่านเรื่องคุณต้นกล้าครับเขาเป็นคนดีมากเลยหนูอยากเป็นแบบเขา หัวใจของชายชราสั่นไหวเขาถามเบาๆแล้วหนูรู้ไหมว่าคุณต้นกล้าคือใคร เด็กตอบอย่างไร้เดียงสารู้สิครับเขาเป็นคนที่ช่วยเด็กยากจนทั่วประเทศ หนูอยากเจอเขาสักครั้งในชีวิต ต้นกล้าหัวเราะในลำคอเบาแต่สั่นบางทีหนูก็อาจจะได้เจอเขาโดยไม่รู้ตัวนะลูก เด็กชายหัวเราะถ้าได้เจอจริงๆหนูจะบอกเขาว่าหนูจะโตมาเป็นคนดีเหมือนเขาแน่นอน คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่เหมือนเสียงสะท้อนกลับจากอดีตคำพูดเดียวกันที่ต้นกล้าในวัยเด็กเคยพูดกับยายไว้ วันต่อมาเขาเชิญเด็กชายคนนั้นชื่อพีทมาเรียนที่โรงเรียนต้นกล้าโดยไม่บอกว่าเขาเป็นใครเพียงให้ครูในพื้นที่ช่วยดูแล เมื่อกลับถึงกรุงเทพเขาเริ่มป่วยหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจเขาพักอยู่ในห้องทำงานมองรูปคุณหญิงซิรินบนผนังทุกวันดอกกล้วยไหมขาวยังคงบานอยู่ในแจกันข้างโต๊ะ จนถึงวันหนึ่งฟ้าใสเด็กชายกำพร้าที่เขาเคยอุปการะโตขึ้นและกลับมาหาครูต้นกล้าพร้อมข่าวดี ครูครับโรงเรียนต้นกล้าได้รับเลือกให้เป็นศูนย์ต้นแบบการศึกษาสำหรับเด็กยากไร้ทั่วเอเชียครับ ต้นกล้ายิ้มอ่อนแต่แววตาเริ่มพร่ามัวดีแล้วลูกครูดีใจมาก ฟ้าใสน้ำตาคลอทั้งหมดนี้เพราะครูถ้าไม่มีครูหนูคงไม่มีวันนี้ เขาจับมือฟ้าใสแน่นจำไว้นะลูกความดีมันไม่ตายมันจะเติบโตในหัวใจของคนรุ่นต่อไปเหมือนที่ครูได้รับมาจากคุณหญิงซีริน คืนนั้นฝนตกพรำๆเสียงสายลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆต้นกล้านอนมองรูปถ่ายของคุณหญิงซีรินดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ ป้าครับผมทำดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่ป้าปลูกไว้ได้เติบโตเต็มที่แล้ว เช้าวันต่อมาแสงแดดยามอรุณส่องเข้ามาในห้องดอกกล้วยไหมขาวร่วงหล่นลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบาเสียงระฆังจากโรงเรียนต้นกล้าดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะของเด็กๆข้างนอก ฟ้าใสเดินเข้ามาเงียบๆก่อนจะค่อยๆก้มลงจับมือของครูผู้เป็นเหมือนพ่อคนที่สอง มือที่เคยหยิบยื่นความหวังให้คนทั้งชาติ แต่มือคู่นั้นเย็นลงแล้ว เขาก้มกราบทั้งน้ำตาขอบคุณครับครูผมจะไม่ให้สิ่งที่ครูสร้างต้องหายไป วันงานศพของต้นกล้าเด็กๆหลายพันคนมาร่วมไว้อาลัยภาพบนจอฉายเรื่องราวชีวิตของชายที่เริ่มจากศูนย์แต่กลายเป็นผู้เปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมาย ดอกกล้วยไหมสีขาวถูกวางเต็มทั่วสถานที่เสียงเด็กๆร้องเพลงเบาๆที่เคยเป็นเพลงประจำมูลนิธิ แม้ต้นกล้าจะลาจาก แต่เมล็ดพันธุ์ของความดีจะเติบโตต่อไปไม่รู้จบ หลายปีต่อมาฟ้าใสกลายเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิรุ่นต่อไปเขาสร้างตึกต้นกล้าเพิ่มขึ้นอีกหลายแห่งและยังคงใช้คำพูดเดิมที่ครูของเขาเคยพูดไว้เสมอ อย่าหยุดเชื่อในความดีเพราะความดีคือแสงเดียวที่ไม่มีวันดับ ในสวนหลังโรงเรียนต้นกล้าต้นหนึ่งเติบโตสูงใหญ่ใต้ต้นนั้นมีแผ่นหินเล็กๆจารึกไว้ว่าที่นี่คือที่ที่เด็กชายเก็บขวดคนหนึ่งเริ่มปลูกต้นกล้าแห่งความดีไว้บนแผ่นดินไทยต้นอ่อน และในทุกฤดูฝนดอกกล้วยไม้สีขาวจะบานรอบต้นนั้นเสมอ เหมือนหัวใจของต้นกล้าที่ยังคงอยู่ ไม่ใช่ในลมหายใจ แต่ในหัวใจของผู้คนตลอดไป สิบปีหลังจากวันที่ครูต้นกล้าจากไป มูลนิธิสิรินต้นกล้ากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของประเทศไทยมีโรงเรียนมากกว่าสองร้อยแห่งทั่วประเทศเด็กๆนับหมื่นได้รับโอกาสเรียนต่อมหาวิทยาลัยมีอาชีพมีชีวิตที่ดีขึ้น ฟ้าใสตอนนี้อายุสามสิบห้าปีเขากลายเป็นผู้อำนวยการรุ่นใหม่ของมูลนิธิใบหน้าเขายังคงมีรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนครูต้นกล้าแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน ทุกเช้าเขาจะเดินผ่านสวนกล้วยไม้สีขาวที่ปลูกอยู่หลังอาคารหลักเขาจะหยุดมองต้นกล้าที่เติบโตสูงใหญ่ขึ้นทุกปี ครูครับผมยังจำคำครูได้เสมอผมจะไม่ปล่อยให้ความดีนี้ดับไปเขาพูดเบาๆวันหนึ่งมูลนิธิได้รับข่าวร้ายรัฐบาลใหม่มีนโยบายลดงบสนับสนุนองค์กรเอกชนด้านการศึกษาทำให้หลายโรงเรียนอาจต้องปิดตัวลงฟ้าใสจึงต้องเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อหาทางรักษาโรงเรียนทุกแห่งไว้ ระหว่างทางเขาเดินทางไปถึงจังหวัดชายแดนแห่งหนึ่งโรงเรียนที่นั่นเก่ามากหลังคารั่วเด็กๆไม่มีรองเท้าบางคนเดินเท้ามาเรียนเกือบสิบกิโลแต่ทุกคนยังยิ้ม เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อแป้งเดินเข้ามาหาเขาพี่ฟ้าใสหนูอยากเป็นหมอค่ะแต่หนูไม่รู้จะได้เรียนไหมโรงเรียนหนูจะปิดหรือเปล่า ฟ้าใสมองเด็กคนนั้นแล้วรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองในอดีตเด็กชายกำพร้าที่เคยถามครูต้นกล้าคำถามเดียวกันเมื่อหลายปีก่อน เขาคุกเข่าลงยิ้มให้โรงเรียนหนูจะไม่ปิดหรอกจะพี่สัญญาพี่จะหาทางให้หนูได้เรียนจนจบแน่ๆหลังจากกลับกรุงเทพเขาเริ่มระดมทุนครั้งใหญ่เปิดแคมเปญชื่อว่าเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตเพื่อช่วยให้โรงเรียนทุกแห่งอยู่รอดเขาไปออกรายการโทรทัศน์ให้สัมภาษณ์สื่อสารกับผู้คนทั่วประเทศ คลิปวิดีโอที่เขาพูดไว้เพียงประโยคเดียวกลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียล ถ้าเราช่วยเด็กคนหนึ่งได้เรียนหนังสือเราไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของเขาแต่เราเปลี่ยนอนาคตของทั้งประเทศ ยอดบริจาคหลั่งไหลเข้ามาจากทั่วโลกบริษัทเอกชนศิลปินดารารวมถึงอดีตเด็กยากจนที่เคยอยู่ในมูลนิธิต่างกลับมาช่วยกันอีกครั้ง โรงเรียนชายแดนแห่งนั้นได้รับการบูรณะใหม่ทั้งหมดและในวันเปิดโรงเรียนใหม่แป้งได้มอบพวงมาลัยกล้วยไม้สีขาวให้ฟ้าใสพร้อมพูดว่า ขอบคุณนะคะพี่ฟ้าใส ถ้าไม่มีพี่หนูคงไม่มีวันนี้ ฟ้าใสยิ้มน้ำตาคลอเขามองท้องฟ้าและพูดในใจ ครูครับต้นกล้าที่ครูปลูกไว้แตกใบออกดอกแล้วครับ หลายปีต่อมา แป้ง สอบได้ทุนเรียนแพทย์เธอกลายเป็นหมอคนแรกของหมู่บ้านและกลับมาทำงานที่คลินิกในโรงเรียนต้นกล้าแห่งเดิม ในวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของมูลนิธิฟ้าใสจัดงานใหญ่ที่กรุงเทพเขาเชิญเด็กๆรุ่นแรกๆมาร่วมงาน มีทั้งคุณหมอวิศวกรครูพยาบาลและชาวบ้านที่กลายเป็นผู้นำชุมชน ทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่า ถ้าไม่มีครูต้นกล้า วันนี้เราคงไม่มีชีวิตแบบนี้ ตอนท้ายของงานฟ้าใสขึ้นเวทีเขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ต้นกล้า เก็บขวดหาเงินเลี้ยงยายวันนี้เมล็ดพันธุ์เล็กๆของเขาได้กลายเป็นป่าใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่เด็กๆทั่วประเทศแล้ว เสียงปรบมือดังลั่นทั่วห้องน้ำตาหลายคนไหลด้วยความซาบซึ้ง จากนั้นฟ้าใสก้มลงกราบรูปถ่ายของครูต้นกล้าที่ตั้งอยู่บนเวทีก่อนพูดเบาๆว่า ครูครับความดีของครูจะไม่หยุดแค่รุ่นผมแต่จะส่งต่อไปอีกหลายรุ่นตราบใดที่ยังมีเด็กต้องการโอกาสโลกนี้จะยังมีคนที่ชื่อว่า ต้นกล้า อยู่เสมอ ต้นอ่อน แสงไฟบนเวทีค่อยๆสว่างขึ้นภาพบนจอฉายรูปของต้นกล้าในวัยหนุ่มรอยยิ้มอ่อนโยนที่ไม่เคยหายไปจากหัวใจของผู้คน และในสวนหลังเวทีดอกกล้วยไม้สีขาวที่ปลูกไว้ตั้งแต่วันแรก ยี่สิบห้า ปีหลังจากวันที่ ฟ้าใส สานต่อมูลนิธิของครูต้นกล้าโลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือ หัวใจของความดีที่ยังคงเต้นอยู่ในมูลนิธิแห่งนี้ มูลนิธิซิรินต้นกล้าได้เปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อกล้าแชร์ความดี ซึ่งให้คนทั่วประเทศสามารถแบ่งปันเรื่องราวการช่วยเหลือกันได้และทุกโพสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจจะถูกเปลี่ยนเป็นทุนการศึกษาให้เด็กยากจนหนึ่งคน หนึ่งในทีมโปรแกรมเมอร์ที่ออกแบบระบบนี้คือ มีนา เด็กสาววัย ยี่สิบสอง ปีที่เติบโตในบ้านเด็กกำพร้าในสาขาเชียงใหม่ของมูลนิธิเธอไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นหลานแท้ๆของครูต้นกล้าที่หายตัวไปตั้งแต่เกิดเพราะแม่ของเธอถูกเลี้ยงโดยคนอื่นในต่างจังหวัด จนวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจัดเอกสารเก่าในห้องเก็บของของมูลนิธิ เธอพบซองจดหมายสีน้ำตาลเก่าๆที่เขียนว่าถึงลูกหลานของต้นกล้า มือของเธอสั่นเมื่อเปิดซองนั้นออกด้านในมีจดหมายเก่าที่เขียนด้วยลายมืออบอุ่นแต่มั่นคง ถ้าวันหนึ่งลูกหลานของครูได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แปลว่าความดีของครูยังไม่หายไป ครูไม่ต้องการให้ใครจำชื่อของครูได้ ขอเพียงให้จำได้ว่า ความดีเริ่มได้จากใจที่ไม่ยอมเฉย น้ำตาของมีนาไหลลงบนกระดาษเธอกำจดหมายนั้นไว้แน่นเหมือนกำลังได้พบกับคนที่เธอไม่เคยรู้จักแต่รู้สึกเหมือนอยู่ในหัวใจมาตลอดชีวิต เธอรีบไปหาฟ้าใสซึ่งตอนนี้อายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้วและยังคงดูแลมูลนิธิอย่างแข็งแรง พี่ฟ้าใสหนูเจอจดหมายของครูต้นกล้า ฟ้าใสเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะมองหน้าเธอด้วยแววตาตื้นตัน ครูต้นกล้าเคยพูดไว้ว่าสักวันหนึ่งจะมีคนรุ่นใหม่ที่ไม่เกี่ยวด้วยสายเลือดแต่เกี่ยวกันด้วยหัวใจหนูคนนั้นแหละมีนา มีนายิ้มทั้งน้ำตาเธอบอกเขาว่าอยากสร้างสิ่งใหม่ให้ครูต้นกล้าเห็นเธอเสนอให้มูลนิธิพัฒนาโครงการต้นกล้าออนไลน์ที่เปิดให้เด็กยากจนสามารถเรียนหนังสือฟรีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศ ในวันเปิดตัวมีนาได้ขึ้นพูดบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพัน ครูต้นกล้าอาจไม่อยู่กับเราแล้วแต่คำสอนของครูยังอยู่ในทุกโค้ดทุกบทเรียนและทุกหัวใจที่อยากเปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยความดี เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้องพร้อมกับภาพของครูต้นกล้าและคุณหญิงสิรินปรากฏบนจอขนาดใหญ่เสียงเพลงเมล็ดพันธุ์แห่งหัวใจดังขึ้นเบาๆบรรยากาศอบอวลไปด้วยความอบอุ่นและน้ำตา หลังจบงานฟ้าใสเดินมาหาเธอเขาวางมือบนไหล่ของมีนาเบาๆแล้วพูดว่า ครูต้นกล้าคงภูมิใจมากถ้าได้เห็นหนูวันนี้เมล็ดพันธุ์ที่ครูปลูกไว้ได้กลายเป็นป่าแห่งความดีจริงๆแล้ว มีนาหันไปมองสวนกล้วยไหมข้างอาคารดอกกล้วยไหมสีขาวกำลังบานสะพรั่งเต็มไปหมด เธอเดินเข้าไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมที่ฝังอัฐิของครูต้นกล้าไว้ใต้ราก เธอวางจดหมายเก่าลงบนพื้นดินแล้วพูดเบาๆคุณตาคะหนูจะสานต่อสิ่งที่คุณตาเริ่มไว้หนูจะให้ความดีเติบโตไปในโลกดิจิทัลให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นว่าความดียังไม่ตาย สายลมอ่อนๆพัดผ่านกลีบดอกกล้วยไหมร่วงลงมาช้าๆหนึ่งกลีบหล่นลงบนฝ่ามือของเธอมีนาหลับตารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยิ้มอยู่ข้างหลัง จากนั้นเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าดวงอาทิตย์กำลังส่องผ่านกลีบดอกไม้จนเกิดแสงสีทองระยิบระยับเหมือนประกายแห่งความหวังที่ไม่มีวันดับ เสียงเด็กๆดังมาจากลานข้างโรงเรียนพี่มีนาสอนพวกหนูเขียนแอปช่วยคนหน่อยครับ เธอหัวเราะเบาๆแล้วตอบได้สิจ้าเพราะความดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆเสมอ เธอลุกขึ้นเดินไปหาพวกเด็กๆเสียงหัวเราะดังก้องทั่วลานพร้อมกับเสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนต้นไม้กำลังขับกล่อมบทเพลงแห่งความดี ในวันสุดท้ายของงานครบรอบห้าสิบปีของมูลนิธิเสียงบรรยายสุดท้ายจากจอภาพได้กล่าวไว้ว่า ครูต้นกล้าคุณหญิงสิรินฟ้าใสและมีนา ต่างอยู่ในยุคที่ต่างกันแต่มีหัวใจเดียวกัน หัวใจที่เชื่อในพลังของความดี และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความดีไม่เคยสูญพันธุ์ มันเพียงรอให้ใครสักคนปลูกมันขึ้นมาอีกครั้งต้นอ่อนส่องแสงแวววาว และในยามค่ำของวันนั้นดวงดาวบนฟ้าส่องแสงพร่างพรายเหนือสวนกล้วยไหมสีขาว เงาใบไม้ไหวตามแรงลมเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต ต้นกล้ายังคงเติบโต